สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับช่องสไตล์เจนงค่ะ เพื่อนๆจ้าเมื่อนี้เจนงมาสนามบินอำเภอสตึกนะคะเพื่อนๆ สนามบินอำเภอสตึกนะคะกว้างขวางด้วยเพื่อนๆจ้ามาหับน้องสาวเพื่อนๆเพิ่นไปกรุงเทพเนาะเพิ่นไปธุระนะคะ ช่วงประมาณจาก บ่ายบ่ายบ่ายสองค่ะเครื่องจะลงเนาะขึ้นเครื่องมาประมาณบ่ายโมงนะคะ สี่สิบห้านาทีก็ฮอดสเอ่อฮอดบ้านฮอดอ่าสนามบินอำเภอสตึกแล้วเด้อเพื่อนๆเป็นสนามบินจังหวัดบุรีรัมย์นะคะเพื่อนๆแต่ตั้งอยู่ในอำเภอสตึกเนาะ ก็สิมาขึ้นตรงนี้นะเพื่อนๆเวลาน้องไปเมืองนอกน้องก็สิมาขึ้นเครื่องอยู่นี่เนาะ ขึ้นอยู่ตรงอ่าสนามบินอ่า อำเภอสตึกเลยนะคะเพื่อนๆกว้างเลยเพื่อนๆใหญ่นะคะ กว้างขวางนะคะ ที่จอดรถนะคะเพื่อนๆจ้าบ่มีหม่องจอดรถอู้หล่นไปทางหัวทางพุ่นเพื่อนๆ พุ่นนะคะเอาน้องเอาน้องคำคูณมาเพื่อนๆกำลังจอดอยู่พุ่นเนาะ แล้วสนามบินสตึกเพิ่นกำลังก่อสร้างอยู่เพื่อนๆเพิ่นเห็นบ่ กำลังก่อสร้างอยู่นะคะ เห็นไหมสนามบินอันใหม่นะคะเพื่อนๆจ๋ากำลังสร้างอยู่ฝั่งโน้นเป็นสนามบินอันใหม่ของอำเภอสตึกนะคะเพื่อนๆกำลังเฮ็ดเนาะเป็นจั่งใด หรูหราค่ะเพื่อนๆจ๋าเพิ่นน่ะเห็นไกลๆเพิ่นนะคะเพื่อนๆ หรูหราจริง ๆ นะคะใหญ่หลายนะคะ เจริญในเพื่อนๆสนามบินจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ แต่ว่าตั้งอยู่ในอำเภอสตึกนะเพื่อนๆเนาะก็เลยเป็นของอันอำเภอสตึกซะก็เลยหุบซะเนาะ <laughs> ก็เป็นในนามของจังหวัดบุรีรัมย์นะคะเพื่อนๆจ๋า กำลังสร้างใหม่เนาะพุ่นเนาะกำลังใกล้ใกล้สิแล้วล่ะเพื่อนๆไปไปไปประมาณ ห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์นั่นล่ะพุ่นฟังพุ่นนะคะอันอันใหม่นะคะนี่กำลังสร้างนะคะ แต่นี่อันเก่าก็จะอยู่นี่เด้อเพื่อนๆเด้อนะสนาม ท่าอากาศยานจังหวัดบุรีรัมย์นะคะเพิ่นก็จะเขียนเขียนอยู่หั่นเนาะ ก็สิอยู่ประมาณนี้นะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวตามไปเบิ่งข้างในเด้อว่าสิสวยหรูปานปานใดนะเพื่อนๆเนาะตามไปเบิ่งข้างในนำกันค่ะ อันนี้ใกล้ๆเด้อเพื่อนๆจ๋าท่าอากาศ บุรีรัมย์นะคะ สนามบินอำเภอสตึกเนาะเพื่อนๆเนาะสนามบินจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ แต่ตั้งอยู่ในอำเภอสตึกเด้อเพื่อนๆเด้อนะคะ บรรยากาศดีนะคะ ดีมากมายเลยนะคะ บรรยากาศสุดยอดเลยเหมือนกัน เดี๋ยวเครื่องก็จะมาลงแล้วล่ะเพราะว่าน้องเพิ่นกำลังสิเดินทางต่อเนาะน่าจะเป็นว่าเขาเจ้ามากอะนั่งจากคันอีกนี่สิอยู่ประมาณนี้เพื่อน พาไปดูช้าๆสวยไหมคะ อันนี้อันใหม่ อันใหม่พุ่นเพื่อนๆจ๋ากำลังสร้างอยู่บักใหญ่เลยนะคะ ไปประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วมั้งล่ะคิดว่า มาเบิ่งไกลๆเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็สิอยู่ประมาณนี้เนาะเพื่อนๆเนาะ สวยงามนะคะ บริเวณสวยงามจริงๆนะคะ ถ้าหน้า อัน ท่าอากาศเอ่อท่าอากาศยานจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ หรือว่า สนามบินสุอันจังหวัดบุรีรัมย์เนาะเพื่อนๆเนาะ สิประมาณนี้เนาะ บรรยากาศข้างในนะคะ ในสนามบินอำเภอเอ่อจังหวัดบุรีรัมย์เพื่อนๆจ๋า คนกำลังสิเดินทางเนาะเพื่อนๆเนาะ กำลังสิเดินทางเต็มเลยนะคะเพื่อนๆเต็มเลยคนเยอะมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าคลิปนี้พี่เนไว้แค่นี้ก่อนเด้อเพื่อนๆเด้อไปรอรับน้องสาวก่อนเด้อเพื่อนๆเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้านะคะเพื่อนๆจ๋าคลิปนี้พี่เนไว้แค่นี้กันเด้อนะคะ สวยไหมคะสนามบินบุรีรัมย์ข้างในนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของซื้อตั๋วได้เพื่อนๆแอร์เอเชียนะคะฝั่งนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อเพื่อนๆเด้อสวัสดีค่ะ